สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็วันนี้ก็จะมารีวิวตัวนี้เลยนะคะ กันแดดส้มค่ะ แต่ขอ ทาลิปก่อนนะปากแห้งๆอ่ะ
จะรู้ว่ามัน บอกชัดมันชัดไป เบื่อจังเลยอ่ะ
เสร็จปุ๊บ <laughs> ทาเซรั่มหรือครีม ลงก่อนนะนะคะ ก็จะใช้เซรั่มตัวนี้นะคะ เบื่อก็นอนนะเหมือนน้องไง อืมเสร็จแล้วสักพักให้เซรั่มซึมเข้าผิวก่อน นะคะ สักสองนาที แล้วเราก็ เติมกันแดดเลยนะคะอ่า นี่จะเป็นกระปุกอย่างนี้นะคะ นี่อันนี้นะคะ นี่เท่ก็ไม่หลุดก็ เดี๋ยวมานี่เลยค่ะเนื้อเป็นเนื้อครีมแบบนี้นะคะแตะเลยค่ะ กันน้ำได้นะคะตัวนี้นะคะ
ดูคอมก็ได้ อืม อื
เห็นไหมเห็นความแตกต่างไหม
ม
ทาปุ๊บขาวเลยนะคะ ทาปุ๊บขาวเนียนเลยนะคะอ่านะคะผิว
ลำของแต่แล้ว
เราชอบหนาขนาดไหนก็
ต้องไปของแล้ว
ตบตบไปค่ะนะคะ เนื้อเขาเนื้อครีมจะบางเบานะคะ
ของแล้ว
ทาง่ายไม่ติดมือไม่หนักหน้านะคะนี่เห็น
ดู อ้วนมาหนูมาแล้ว
นี่ข้าง ก่อนทาส่วนข้างนี้ที่ไม่ทาเห็นไหม
โอ้
มันก็จะมีความขาวขึ้นเลยนะคะอ่าแล้วมาทาข้างนี้ต่อเลยนะคะ
แล้วของผมไม่ใช่ไหม
ใครที่ชอบ ความรวดเร็วนะคะ สบายสะดวกสบายวัยรุ่นอะไรอย่างนี้นะคะใบไหนก็ใช้ได้หมดแหละนะคะที่ อยากจะให้หน้าตัวเองเนี่ยผิวดีอยู่แล้วใช่ไหมหรือไม่ดีก็ใช้ได้นะคะ กลัวแสงแดดนะคะเจอแดดมากๆก็ไม่ดีเดี๋ยวหน้าก็จะดำเดี๋ยวหน้าฝ้าก็เกิดกระเกิดได้นะคะ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวหูฟังก็เก็บเก็บ
เห็นไหมกะกะหนาๆที่ตรงนี้เราสามารถของไม่นี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมรอยแผลเป็นก็โบกไปเยอะๆให้มันปิดไปเลย
ฟังโอ๊ย โอ๊ย
มันก็จะปิดได้นิดนึง
ทำไมคอมดู
เห็นไหมก็มองไม่เห็นกับ
ทำไมคอมดูไม่ได้วะ
เน็ตมีบ้างก็เปิดเน็ตดิ ไม่ติดแล้ว ลูกโลกข้างล่าง ตัวกดกากบาทออกเลย
นี่เหรอ
ลูกโลกข้างล่างมีกลมๆไหม
นี่เหรอ
แล้วก็ไปเกิดไปเปิดเน็ตตรง ชื่อป้าปุกอ่ะ
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวทำให้แป๊บหนึ่งไม่อัดคลิปอยู่
ชื่อปุ๊กปุ๊ก
นี่ค่ะก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหา
ชื่อคือคนมา
กันแดดดีๆสักตัวหนึ่งที่นี่ทาแล้วหน้าเนียนแบบนี้เลยนะคะ
ชื่อลูก
กันน้ำกันเหงื่อก็เปิดใจลองใช้กันแดดส้มดูนะคะ
นี่มัน ฉันคือ นี่ นี่ นี่หรือเปล่า นี่ทำไมเจียว
เห็นไหม คุณจะทาแค่นี้ แล้วก็ทาแก้ม แล้วก็ออกไปได้เลย ไม่ต้องตบแป้งตลับอีกก็ได้นะคะ แค่นี้คุณก็ดูดีแล้วเห็นปะเออ หรือว่าจะแต่งเพิ่มก็ได้ ถ้าชอบความรวดเร็วไม่อยากแต่งก็ไม่ต้อง
โอ้ ย
ก็ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มมากมายค่ะ
หนูอยากดู
เห็นไหมอ่านะคะ เราจะไปล้างหน้าให้ดูว่ากันน้ำได้จริงหรือเปล่านะคะ ของเราดีจริงค่ะ ไม่มโนแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเอาน้ำล้างให้ดูนะคะ นี่นะคะ กันน้ำได้จริงค่ะ เห็นไหม ไม่มีหลุดนะคะ นี่ อืม
แม่ครับมีข้าวให้หนูกินบ้าง
ข้าวก็อยู่ในหม้อไง หิวอีกแล้วเหรอ
ก็เตือน
ไปเอาถ้วยมาตัก
ก็เตือน
แต่กระป๋องไม่หมดอยู่หลังชั้นไงหน้าบ้าน แค่นี้ นี่ถ้าใครที่ไม่อยากจะแต่งหน้าเยอะก็แค่นี้ก็โอเคแล้วก็สวยแล้วค่ะนะคะ ถ้าจะทาแก้มเพิ่มไปอีกสีส้มหรืออะไรนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เลยค่ะนะคะ ง่ายๆหรือว่าใครอยากจะทามาถึงคอเลยก็ได้ นะคะ ก็ขอฝากกันแดดส้มไว้ด้วยนะคะ มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ ค่ะ ใช้แทนรองพื้นได้เลยนะคะ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ แล้วก็ ป้องกันรังสี ยู เอ ยู วี ที่จริง แสงจอโทรศัพท์เนี่ยก็ป้องกันได้ แล้วก็ป้องกันรังแสงจากคอมได้เลยนะคะ คุณแม่แม่พี่ป้าน้าอาทุกคนที่นักเรียนนักศึกษาที่อยากจะหารายได้ หรือว่าอยากจะใช้กันแดดที่ป้องกันแสงแดดได้ดีขนาดนี้ก็ลองกันแดดส้มดูนะคะ กระปุกหนึ่งราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ สนใจก็ inbox เข้ามาหรือสั่งซื้อที่ ไลน์ นะคะ หรือในช่อง YouTube นี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือกดแชร์ให้ก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ใครที่อยากได้หน้าเนียนๆ ทาปุ๊บเนียนปั๊บอย่างนี้ก็สั่งเราได้เลย บ๊ายบาย สวัสดีจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ